เปิดประตูใหญ่ว้าวสวรรค์เพิ่งเคยออกนอกเมืองครั้งแรก และแต่ว่า หกสิบ ปีต่อมาเราทุกคนอาศัยอยู่ในเมืองที่โดดเดี่ยวแบบนี้สินะไหนบอกว่าด้านนอกของกำแพงมีหมอกปกคลุมตลอดเวลาไม่ใช่หรืออย่าเพิ่งทำเวลาอยู่ข้างนอกให้เงียบเอาไว้หากพวกแกมีเวลามากขนาดนั้นเอาเวลาไปตรวจเช็คอุปกรณ์ไม่ดีกว่าหรือไงไม่อย่างนั้นจะตายอนาถาท่าไหนก็ไม่รู้หรอกนะให้คอพลังงานที่สมบูรณ์แก่ฉันอีกอันแต่ฉันคิดว่าปัญหาไม่น่าอยู่ที่คอในตอนนั้นพลังก็ได้สลายหายไปเรากลับมีบางอย่างในร่างกายปฏิเสธคอไอเหตุการณ์แบบนี้มันหมายความว่ายังไง กันแน่นะหรือมันอาจจะเป็นผลที่ตามมาของ crossover ละมั้ง ไม่เป็นไปไม่ได้ระดับสูงกว่าข้ากว่าข้ามากมารอสูรระดับสูงหรืออะไรเนี่ยไอ้พวกนั้นที่ฉันเห็นเมื่อกี้คือมารอสูรรอจะเสี้ยววินาทีนั้นเหมือนจะมีเสียงสะท้อนบางอย่างอยู่ในจิตใจแต่ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเดินบ่อยไหมเนี่ย เออเอโทษทีทีพี่อ่างพี่เป็นไรหรือเปล่าซึโนสี่คนสุดท้ายนั่นพวกเธอตั้งทีมกันซะรีบมาตั้งแถวได้แล้วคนอื่นเขาพร้อมกันหมดแล้วรู้ไหมเขารอนะครับผมโอ้โอนี่คือแผ่นตั้งทีมของนายรอเดี๋ยวสิเมื่อกี้ฉันแค่อย่าถ่วงแข้งถ่วงขาก็พอกลัวแทบแย่เลยฉันรักกังวลว่าจะไม่มีใครอยากตั้งทีมกับฉันซะแล้วไปกันเถอะพี่อ่างเราต้องทำงานให้หนักนะรวมทีมสำเร็จสตีนปัดปัดเป่าสตีนสีดำทำขึ้นจากหินแข็งหินที่อยู่ในนั้นเป็นสารพิเศษที่สามารถปัดเป่าหมอกได้การสอบรอบที่สามดำเนินการเป็นทีมสี่คนสำหรับเนื้อหาการสอบนั้นเชื่อว่าพวกเธอคงรู้ดีอยู่แล้วนั่นคือการล่าในหมอกนอกกำแพงสิ่งที่ทางเราจะแจกจ่าย ให้กับทุกกลุ่มจะมีมีดที่ใช้ต่อสู้และอุปกรณ์ปัดเป่าหมอกไซส์มินิวัสดุชนิดเดนี ยอวกับสตีนปัดเป่าหมอกภารกิจของพวกเธอนั้นง่ายมาก เข้าไปในหมอกไปยังสถานที่ที่กระพริบติดตั้งอุปกรณ์เพื่อปัดเป่าหมอกล่ามารอสูร ที่ไม่มีครีบ ผลงานของแต่ละคนนั้นจะถูกตัดสินว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนบุคคลและการทำงานเป็นทีมขอให้ทุกทีมโชคดีล่าในหมอกนอกกำแพงเป็นความน่ากลัวสุดท้ายที่เด็กใหม่ ต้องเผชิญในโลกที่ปกคลุมไปด้วยหมอกแห่งนี้การต่อสู้ของเหล่านักรบที่ต้องเผชิญคือภัยอันตรายไม่รู้จักซึ่งเน้นกายอยู่ในหมอกนั้นเพื่อเป็นนักรบนั้นไม่เพียงแต่ต้องใช้ร่างกายและความถนัดเท่านั้นจะต้องมีจิตใจเข้มแข็งไม่หวั่นเกรงต่อหมอกเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จักอาศัยการทำงานเป็นทีมเอาชนะความกลัวได้รับวิสัยทัศน์ใช้ต่อกลอนกับมารอส นูที่สุ่มปรากฏกายในสนามโจรในที่สุดสำหรับการสังหารครั้งแรกจะได้รับฉายานักรบทำการสอบสำเร็จทีมต่อไปเตรียมตัวเด็กใหม่ชุดนี้ที่โดดเด่นค่อนข้างมีน้อยจังนะแต่เป้าหมายของฉันมันชัดเจนอยู่แล้ว และนะก็ฉันน่าสนใจแต่ซือถูหลิวจากตระกูลซือถูเท่านั้นและเมืองเฮลอสลีดเดอร์ที่สองตาตาเจียวแล้วพวกนายและนางเกิด ในตระกูลยุทธถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเมืองเฮลอสลีดเดอร์ที่หนึ่งโจเอลบางทีนางอาจจะกลายเป็นทหารชั้นยอดก็เป็นไปได้ที่ควรค่าแก่การเฝ้าสังเกตก็มีอีกคนอ่าง ฉันตรวจสอบมาด้วยตัวเองยืนยันแล้วว่าคอของเขาไม่มีปัญหาอะไรสุดท้ายแล้ว ในตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่นัก นายคิดอะไรอยู่นะถังถังหยุดเรียกชื่อฉันว่า ถังถังได้ไหมฮะแต่ก่อนคนที่ทำให้นายเขินได้ก็มีแค่เจียวคนเดียว และนะถังถังใครอนุญาตให้นายเรียกฉันแบบนั้นกันจะว่าไปยืนยันระดับของมารอสูรหรือยังภายในขอบเขตของการสอบต้องมีแค่มารอสูรไร้ครีบเท่านั้นนะมั่นใจได้เพื่อความปลอดภัยในการสอบของวันนี้แล้วนะฉันลงทุนเช็คซ้ำแล้วซ้ำอีกไปตั้งสองสามวันเชียวนะใกล้ๆเมืองเฮลอสของเราไม่มีมารอสูรคีบเดียวแสดง ตนออกมาแน่หือถ้ามีแล้วก็เราต้องเสี่ยงทุกวิถีทางเพื่อปกป้องว่าที่นักรบในอนาคตเรานี้ไว้ให้ได้